ครับ ก็ เช้าๆอย่างนี้นะครับ แดดกำลังดีนะครับ ก็ด้านบนนะครับจะเป็นจุดชมวิวนะครับ แต่ว่าก็ด้วย สภาพรถแล้วดูแล้ว ไม่น่าจะรอดนะครับ ก็อันตรายนะครับ อันตรายก็ใครที่มาเที่ยวนะครับ ก็ถ้าจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ขอแนะนำนะครับ ให้ เช่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ให้พี่เขาขับพาขึ้นไปนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางโค้งนะครับ ขึ้นไปนะครับ ทางชันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนในพื้นที่นะครับ เขาจะชินเส้นทางมากกว่านะครับ ก็แนะนำให้ เหมา มอเตอร์ไซค์รับจ้างไปดีกว่านะครับ ครับนี่ก็ป้ายบอกทางนะครับ สามารถที่จะแวะดูทางก่อนได้นะครับ ว่าไปไหนนะครับ ทางซ้ายนี่นะครับก็คือจะไปหาดนวล นะครับ ส่วนหาดแสมนะครับ ก็จะขึ้นด้านบนด้านนี้นะครับ จะเป็นเขานะครับ ก็ขับขี่นะครับ ระวังอันตรายด้วยนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารเช้ากันก่อนดีกว่านะครับ ที่พักกันนะครับ ที่โรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ครับหาดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับหาดสังวาลนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ก็จะเป็นมุมสงบเงียบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งนะครับ ชาวต่างชาตินะครับ มาพักผ่อนนะครับนอนอาบแดดกันตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในมุมที่ เล่นน้ำกันเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นโซนทางฝั่ง หาดตาแหวนด้านนู้นนะครับ โซนด้านนู้นนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็น ชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะเป็นชาวเอเชียนะครับ เกาหลีไต้หวันอย่างเงี้ยนะครับฮ่องกงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูน้ำใส ไหลเย็นเห็นตัวปลากันเลยดีกว่าครับ น้ำใสเห็นปูปลา น้ำมาปลากินมด มาปลากินมดปลากินมดไม่ใช่ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดสังวานนะครับ ต่อเนื่องมาจาก หาดตาแหวนนะครับ ด้านนู้นนะครับ ก็จะมีสะพานนะครับ เดินข้ามมานะครับ ตอนนี้ก็ สายแล้วนะครับ แดดเริ่มจะแรงแล้วนะครับ กำลังดีเลยนะครับ